สวัสดีชาวไทยที่หน้าตูดและหน้า yes ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่ผมนะครับ Free for all นะครับนี่ก็วันนี้ครับผมก็จะมาเกรียนคนนะครับ เป็นเกรียนสาวนะครับ เป็นการขอวาร์ปจาก สาวในโซนนะครับ ก็เป็นนี่จะเป็น อี พี แรกนะครับ ก็คือผมจะ โซนนี้ผมก็จะทำแบบแนวคอนเทนต์ใหม่นะครับ ก็คอนเทนต์สอนนั้น ไม่ไม่มีอะไรลงละแต่ว่าก็จะแบบจะลงเหมือนเดิมนะครับคอนเทนต์สอนนะครับเดี๋ยว
Okay.
ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในมีการทำคลิปต่อๆไปนะครับ กดให้ทูกดให้กูเถอะจะถึงพัน sub แล้วเนี่ย เอาเริ่มเลย เอา สาวคนนั้นไปไหนวะ ไปไหนวะ เนี่ยไม่เจอคน เดี๋ยวไปห้องต่อไปเลย โอเคครับก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเราจะมารอดูนะครับว่า อ่าแบบ ใครแบบเราจะไปขอวิธีการแบบขอขอแบบแจกวาร์ปสาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการแบบ อ่า เขียนเฟซไว้นะครับ ถ้าใครอยากไป search ก็ไป search เอานะครับ อ่ามาลองคนนี้ก่อน เอาเฮ้ย นี่ครับเราจะขอแบบหน้าด้านๆเลยนะครับ ก็ไอ้ เราจะขอแบบแบบอะไรวะแบบหน้าด้านๆเลยอะ พี ซี Post Send อันนี้ก็มาเต้นอยู่ โอเคเราได้หนึ่งคนแล้วนะครับ ก็ ต่อมานะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอบคุณเขาก่อน ขอบคุณครับ ขอเฟซหน่อยครับ ไม่มีเออไม่มีก็ไม่เป็นไรเออแม่ง เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลย <coughs> เออคือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับ ก็คือผมนั้นจะทำการไป แบบ ผมนั้นจะทำการไปขอเฟซของผู้หญิงนะครับคือคือให้เฟซของผู้หญิงแล้วปุ๊บผมก็จะ search นะครับ ถ้าใครแบบ ถ้าใครแบบอยากได้เฟซก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้นะครับ ก็คือการขอเฟซผู้หญิงนั้น มันจะเป็นอะไรที่น่าตูดและน่าแบบไอ้นั่นมากเลยน่าน่า น่า เออมากเลยครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยขอเฟซผู้หญิงครับผู้ดีผมก็เป็นคนดีนะครับ ไม่ไม่ไม่น่าหีเหมือนแบบเพื่อนเพื่อนผมนะครับเออเพื่อนเพื่อนผมนี่ก็แบบน่าน่าหีไปหมดแล้วเออน่าหี ผมก็แบบนอนไปทั้งวันแล้วก็นั่งเกาไข่อะ <coughs> ขอเฟซหน่อยครับ ขอเฟซหน่อย ขอหน่อย ไม่ให้ค่ะไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอีดอก แม่งเหลือสองคนทำไมคนในโซนมันน้อยจังวะหรือแบบไปห้องมาแบบสามสี่ห้องแล้วไม่เจอแบบได้ได้เฟซแค่คนเดียวเลย เฟซหน่อยครับขอเฟซหน่อยครับ เอา เฮ้ยหายไปเลย อ่ะคนนี้ก็ได้คนนี้โอ้หายไปอีกละ ผมเพื่อนกูมันทำยังไงว่ามันถึงได้แฟนเยอะจังวะแบบ วันก็แบบคนเมื่อวันก่อนก็คนนั้นวันนี้ก็คนนี้วันก่อนก็คนนั้นเดือนก่อนก็คนนี้คนนั้นคนนี้แบบคบแบบแบบเป็นแบบอะไรวะปีหนึ่งเป็นแบบเป็นร้อยอ่ะเออเป็นร้อยเป็นเป็นสิบเป็นร้อยอ่ะเออมันได้ยังไงวะ คือ คือกูไม่เข้าใจอ่ะมันยากเกินไปปะ แบบ เฮ้ยได้แล้วโอ้ คนที่สองแล้ว <laughs> คนที่สองคนที่สอง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอบคุณเขาก่อนครับ โอเคเราไปห้องต่อไปเลยนะครับห้องที่หกแล้วนะครับผมก็ไม่ได้นับนะครับ อ๋อเออ มันจะให้พูดยังไงดีวะ แบบการขอเฟซผู้หญิงมันยากเออลองขอแบบผู้หญิงแบบสายฟรีหน่อย เย่เย่ ขอหน่อยขอหน่อย ไม่ได้เล่นข่วย มาตัดมาที่ห้องต่อไปแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นห้องที่สุดท้ายนะครับที่ที่กูจะขอเฟซนิ่งนะครับก็ไปขอเฟซสาวนะครับทำไมมันยากจังวะสาวเนี่ยมันทำไมมันทุกคนทำไมมันหาผู้หญิงแบบหาแฟนง่ายแบบ แบบเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเหมือนของเล่นอะเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนกกนเลยอะแบบวันนะวันหนึ่งก็คนหนึ่งวันสองก็คนสองแบบวันที่สามก็คนสามอะเพื่อนเพื่อนกูเนี่ย ทำไมตามมาที่กูทำไมขอยากวะขอหน่อย เหี้ยแม่ง โอ้ย ยากว่ะ ขอเฟซหน่อยครับขอหน่อย ขอหน่อย
มึงจะให้กูไหมแม่งเอ้ย ไม่ได้เล่นฟรี
ไม่ได้มีแฟนแล้ว คือ ขอเฟซแค่ขอเฟซ แค่ขอเฟซ ครับ กูจะเอากูจะหน้ารู้ไหมกูหน้าด้านอ่ะเออรู้หน้าด้านเขาจะคำว่าหน้าด้านนะไหม แค่ขอเฟซ ให้ไหม เอ๊ะ หน้าด้าน เฮ้ยสวยขอบคุณครับ มามาต่อ มามานี่จะเป็นคนสุดท้ายนะที่กูจะขอเพราะว่าในห้องนั้นมีแค่สองคน สองคน อย่าวิ่งอย่าวิ่งหนีครับผมผมอยากได้เฟซ ขอ เฟซหน่อยครับเออลืมไปกูคัดลอกนี่นะแล้วกูจะพิมพ์ทำไมวะโอ้ ขอเฟซหนะครับ ให้ไหมให้ไหม ให้ไหมโอ้โห แซดเลยกู อ่ะก็สำหรับที่นี้ผมก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในมีการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับก็คือการคอนเทนต์การทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆผมก็รู้สึกว่ามันสนุกมากนะครับก็ผมก็แบบ แบบบางผมก็จะไม่ทิ้งแบบคอนเทนต์แนวสอนนะครับคือผมจะทำแบบ แบบหลากหลายนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย